สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ การงานการเงินของคุณ มากันที่ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ1ถึง16 มีนาค่ะ ดูไว้ล่วงหน้าเพื่อเป็น guideline สำหรับชีวิต อาจจะเกิดหรืออาจจะไม่เกิดไพ่เป็นอดีตปัจจุบันและก็อนาคตนะคะ บางสิ่งบางอย่าง เกิดแล้วบางสิ่งบางอย่างยังไม่เกิดบางสิ่งบางอย่างกำลังจะเกิดก็ ดูไว้เพื่อเป็น guideline เป็นการดูดวงแบบตะวันตก ดูแบบไทยก็ได้ ดูแบบตะวันตกได้ ถ้าคุณมีลัคนาสถิตอยู่ในราศีนี้ก็ดูได้เช่นเดียวกันนะจ๊ะทำไมถึงดูได้หมด เพราะว่ามันคือดวงโดยรวมๆไงคะ ถ้าดวงส่วนตัวก็จะมีชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของแต่ละคน อันนี้มันคือดวงโดยรวมๆ เพราะฉะนั้นก็ดูได้นะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวโหแม่เจ้า อ่ะ น้ำได้แก่กรกฎมีนพิจิกค่ะ มา โอเค มา อ่ะ เป็นการพยากรณ์ 11ถึง16 มีนาค่ะ ไพ่ใบแรกของคุณเป็น Queen of Swords บางทีตอนนี้มันจะเกิดเรื่องราวอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องตัดสินใจ ในบางสิ่งบางอย่างการตัดสินใจอย่างไม่ลังเลหรือการ control ต่อสิ่งต่างๆ รอบตัวได้ดี นะ ระวังการปะทะค่ะ ระวังการปะทะอารมณ์ ช่วงนี้ต้องพึ่งพาอัตหิอัตโนนาโถค่ะ ตนย่อมเป็นที่พึ่งแห่งตน คุณจะต้องพึ่งพาตัวเองอย่างเต็มที่ด้วยความเข้มแข็งทั้งกายทั้งใจ เพราะว่าสถานการณ์ต่างๆไม่ง่ายไม่ง่าย ไม่ง่าย การต่อสู้กับปัญหากับสถานการณ์ที่ มันลุกเล้าเข้ามาในปัญหาต่างๆ เรียกว่าแบบนั้น หรือบางคนคุณอาจจะกำลังสู้อยู่กับปัญหาบุคคลมากกว่าระบบงานก็ได้นะคะ มีเรื่องที่ต้องลุกขึ้นมาปกป้องตัวเองช่วงนี้ประมาณเหมือนทะเลาะกับใครก็ตาม หรือใครนินทาว่าร้ายก็ตามก็ต้องลุกมาปกป้องตัวเอง นะคะ บรรยากาศของการทำงานเขาบอกว่าอาจจะมีคนเพ่งเล็งคอยตรวจสอบผลงานคุณอยู่ก็ได้ อาจเป็นเพราะตัวคุณเองก็ได้ที่จะถูกจับตามองจากคนรอบข้าง ดูความรู้สึกตอนนี้รู้สึกโดดเดี่ยวสักหน่อยนะคะ คนอื่นอาจจะมองเราไม่ดี หรือบางครั้งอาจจะเกิดการตัดสินใจที่ยากลำบาก นั่นแหละหาตัวช่วยเพื่อที่จะฝ่าฟันกับปัญหาและอุปสรรคไปให้ได้นะจ๊ะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ระวังเจอคนที่ใช้ท่าทีที่แข็งกร้าวพูดจาไม่ดีใส่คุณน่ะหรือมีเรื่องปะทะค้าคานกับคนอยู่ตลอดเวลาชีวิตดูวุ่นวายมีความเครียดกับคนอุปสรรคขวากหนามที่มาจากหมู่คนหรือมีผู้ใหญ่คอยควบคุมคอยชี้สั่งชี้นิ้วซ้ายชี้นิ้วขวาทำงานด้วยความยากลำบาก บางคนก็ต้องเผชิญกับคนที่พูดยาก คุณไม่สามารถพูดกับเขาได้หรือเจอเจ้านายที่ เพื่อนร่วมงานหรือเจ้านายที่ใส่อารมณ์กับงานของเรานะจ๊ะการเงินช่วงนี้การเงินบรรยากาศค่อนข้างตึงเครียดนะบางครั้งก็มีเงินขาดมือไปชั่วขณะนะหรือให้ระมัดระวัง มีคนเข้ามาอาจจะการงานเนี่ยบางทีมันเล่นพรรคเล่นพวกอ่ะยัดใต้โต๊ะอะไรอย่างเงี้ยหรือระวังไปทำผิดกับคนที่เขาทำไม่ดีคนสีเทาๆนะ ระมัดระวังนิดนึงเพื่อนจะนำความเดือดร้อนมาให้ผู้ร่วมงาน อาจจะถูกใส่ร้ายป้ายสีก็ได้นะจะให้ระมัดระวังไว้ มีเรื่องให้เสียใจมีเรื่องให้ผิดหวังให้เสียใจอย่างที่บอกอะ่ะมีคนมาใส่ร้ายป้ายสีแล้วคนที่ไปใส่ร้ายป้ายสีเขาก็ทำ คนที่ฟังเขาก็ฟังซะด้วยสิอารมณ์นี้ คุณเป็นคนมีจุดหมายในชีวิตนะคะจุดหมายปลายทางของคุณในชีวิตเนี่ยคุณเป็นคนมีความมุ่งมั่นต่อการทำงานมีความรับผิดชอบ แต่อาจจะไปเจอกับคนหมู่มากหรือจะไปเจอคนรอบข้างที่เขา เช้าชามเย็นชามก็ได้คุณกำลังมีไอเดียใหม่ๆกำลังเริ่มต้นกับงานใหม่ๆอย่างสนุกสนานหรือว่ามี passion ต่อการทำงาน งานที่ได้รับมอบหมายจะไปในทิศทางที่ดีแต่คอยรายงานนิดนึงแล้วกันเพราะว่ามีคนจ้องเล่นงานคุณอยู่นะอารมณ์นี้ รอคอยนิดนึงผลงานของคุณจะได้เป็นที่ประจักษ์ต่อสาธารณชน เจ้านายกลับมาเห็นคุณค่าขอให้ดูผลงานค่าของคนอยู่ที่ผลของงานค่ะแต่ทุกวันนี้มันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ผลของงานก็ได้มันอาจจะอยู่ที่คำพูดของคนก็ได้ ใช่ไหมทุกวันนี้ คุณอย่าใช้เขาเรียกว่าอย่าใช้แรงปะทะ กับคนซึ่งหน้าไม่ได้ค่ะ ด้วยคำพูดให้ใช้ ความอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าหาถ้าคุณใช้แรงปะทะนะมีโอกาสฟาดฟันกับใครสักคนที่มันจะกระเทือนกับเราเองไม่ว่าจะทำอะไรไปเนี่ยนะ ไพ่ใบแรกไม่ใช่ไพ่ใบแรกไพ่อดีตที่ผ่านมาอย่างที่บอกมีการทะเลาะเบาะแว้งมีการเอาชนะกันหรือใช้คำพูดที่รุนแรงใส่กัน เงินไม่ค่อยดีเท่าไหร่ให้ระวังในเรื่องของเงินแล้วกัน บรรยากาศของเงินสดอ่ะมันค่อนข้างจะขาดเงินสดชั่วคราวหรือเงินตึงมือ หรือมีคนเดือดร้อนในทรัพย์สินมีการตัดสินใจครั้งสำคัญ มีบางคนเข้ามาวุ่นวายกับเงินของคุณนะจ๊ะมากเกินไป นั่นแหละ ไพ่ของความรักค่ะ เตือนถึงคนที่มีความรักในรักซ้อนด้วยถ้าคุณไปแอบชอบคนมีเจ้าของหรืออยู่ในความสัมพันธ์ที่มันคลุมเครือไม่ง่ายต่อการเดินไปตัดสินใจดีๆว่าคุณควรเข้าไปอยู่ตรงนี้หรือคุณควรถอยออกมาคุณไปช้ากว่าคนนั้นหรือเปล่า คุณมองว่าเรารักกันแต่เรารักกันเรารักกันในวันที่สายไหมในวันที่ไม่ใช่ไหมคุณไปเป็นมือที่สามใครหรือมีใครมาเป็นมือที่สามคุณหรือเปล่า มัน passion มันมาอารมณ์ความปรารถนาดิ่งดำไปหลงคลมหลงหน้าตาหลงรูปรสกลิ่นเสียงหลงอะไรก็ได้ จะนำมาซึ่งความเดือดร้อนในภายภาคหน้านะจ๊ะถ้าคุณเข้าไปเกี่ยวข้องกับรักซ้อน ตัดสินใจดีๆค่ะตัดสินใจหันหลังออกมาจากรักซ้อนเรามองไปข้างหน้าหรือคุณจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่คลุมเครือจะรักก็ไม่ได้จะเลิกก็ไม่ได้ มันตัดใจไม่ได้สักทีแต่ถ้าคุณไม่ตัดใจคุณจะอยู่ในอาการนี้อีกหลายปีหลายปี ไปที่คนโสดกัน คนโสดมีคนเข้ามาทั้งคนเก่าและคนใหม่จ้ะแต่ต้องคุณไม่เอาหรอกคนใหม่อ่ะคุณอาจจะไปดีลกับคนที่ ราศี มิถุนราศีตุลราศีมังกร น้ำกรกฎมีนพิจิกก็ได้นะจ๊ะ ไฟเยอะนะช่วงนี้ คนโสดค่ะตัดสินใจเลือกดีๆค่ะมีสิ่งที่เข้ามาในชีวิตคุณให้ตัดสินใจเลือกด้วยความเป็นธรรมคุณเป็นธรรมกับคนอื่นคุณก็ได้รับความเป็นธรรมจากคนอื่นเช่นเดียวกันระวังไปชอบคนมีเจ้าของ หนักหนามากเลยนะระวังโดนคดีความถูกฟ้องร้องบางคนอาจจะถูกฟ้องร้องชู้ถูกแบ่งสมบัติก็ได้คนโสด สถานะไม่ชัดเจนค่ะ สถานะไม่ชัดเจนเราอยู่กันเพื่อผลประโยชน์ค่ะ มันรู้แต่แรกแล้วว่ามันไม่ชัดเจนก็ทำใจมาแต่แรกแล้วคุณอาจจะดีลกับราศีธนูสถานะไม่ชัดเจนเนี่ยจริงๆคุณรู้แหละทำไมถึงไม่ชัดเจนคุณรู้ว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้เพราะ ต่างคนต่างมีผลประโยชน์กันหรือเปล่า ต่างคนต่างให้อะไรซึ่งกันและกันในความสัมพันธ์นี้คุณดูดีๆ เขาให้ประโยชน์ต่อคุณคุณให้ประโยชน์ต่อเขาหรือต่างคนต่างมีประโยชน์ต่อกันไหม นั่นแหละแต่ประโยชน์ที่คุณได้รับ มันคุ้มค่ากับความเสี่ยงชื่อเสียงเกียรติยศเงินทองหน้าตาทางสังคมหรือไม่คุณรู้อยู่ว่ามันไม่ชัดเจนต้องทำใจค่ะ รักสามเศร้ารักสามเศร้าคิดมากหนักเหนื่อยเจ็บ รักเขาเขาไม่รักรักเขาเขาไม่ช่วยเหลือ รักเขาเขาขายฝัน เขาอาจจะบอกคุณว่าฉันรักเธอมากๆเลยนะให้เธออยู่ตรงนี้ให้เธออดทนไปสักหน่อยแล้วเราจะได้ร่วมเรียงเคียงหมอน มันโกหก มันโกหก เพราะรักนี้เนี่ยถ้ามันรักกันจริงอ่ะมันก็ต้องเลือกได้ รักสามเศร้ายังทำให้คุณต้องผิดหวังเสียใจคิดหนักคิดมาก และ จินตนาการไปต่างๆนานามันไม่ใช่ความรักที่สวยงามแค่ไหมจ๊ะอ่ะ ไปดูคนรักของคุณกันเขาคิดยังไงกับคุณนะตอนนี้ค่ะ เขาขายฝันอะไรต่อคุณเขาพูดอะไรหวานล้อมให้คุณได้หลงไหลได้ปลื้มเขาพูดอะไรให้คุณได้ยอมอยู่ตรงนี้ค่ะเราไปดูกันสิ เขาคิดยังไงกับคุณคนที่คุณรักนะ เขาคิดอย่างไรกับเรากันแน่เขาหลอกลวงอะไรเรากันแน่ แม่เจ้า เขาคิดยังไงกับคุณเหรอ เขามองว่าคุณไม่เด็ดขาดในการเลือกเวลามีปัญหาคุณก็หนี แต่ให้เขาคิดยังไงกับคุณเขาคิดว่าคุณทนเก่งสีทนได้สีทนเก่งสียอมรับเงื่อนไขได้ทุกอย่างแต่สีมีประโยชน์อะไรไหม อ่ะเขาคิดยังไงกับคุณ เขาอยากให้คุณอดทนนะกับปัญหาต่างๆให้มองปัญหาต่างๆนั้นวางลงและให้มองถึงความเป็นจริงว่าเรารักกัน เรารักกันเราจะประคับประคองความสัมพันธ์นี้ไปอย่าได้คิดถึงปัญหาต่างๆถึงเราจะไม่สามารถคอมเมนต์กันได้ก็ตาม หรือว่าในความสัมพันธ์เขาคิดยังไงกับคุณหรอ วางแผนอะไรกันไว้จ้ะคุณรู้เขารู้ค่ะ เขารักคุณไหม เขารักอะไรในตัวคุณคะ เขารักคุณไหมเขารักอะไรในตัวคุณโอ้ความละมุนค่ะเจ้าชู้ไหมใครบางคนในที่นี้เจ้าชู้ความละมุน เขารักอะไรในตัวคุณ เขารักคุณไหม เขารักอะไรเขารักอะไรในตัวคุณเพราะคุณมีเสน่ห์คุณพูดจาดีคุณหวานล้อมเก่งคุณเก่งการทำงานคุณมีคุณค่าคุณเขาอยากได้คุณเขารักอะไรในตัวคุณเขาเห็นว่าคุณเป็นคนค่อนข้าง มีคุณสมบัติครบถ้วนที่เขาควรเลือกอ่ะ เสน่ห์แรงเสน่ห์ดึงดูดใจ ดูท่าทางมีตังมีฐานะดีร่ำรวยเขารักอะไรในตัวคุณเพราะว่าคุณยอมเขาหรือเปล่าคุณยอมตกเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นความสัมพันธ์ซ้อน เขารักคุณไหมเหรอ มันมองถึงความรักไหมเพราะมันมีคนเจ้าชู้อยู่ตรงนี้ บุญวาสนามันพามาให้พบกันแต่มันไม่ใช่เป็นบุญที่คุณจะได้คู่กันหรือเปล่า เขาต้องการอะไรในความสัมพันธ์นี้กับคุณเนี่ยเขาต้องการอะไร ต้องการอะไร รักที่มีสละค่ะ โอ้ยต่างคนต่างรักกันแบบมีเงื่อนไขแล้วกันคุณมีเงื่อนไขเขามีเงื่อนไข เติมเต็ม เขาต้องการอะไร เอาอย่างนี้เรามาช่วยกันเติมเต็มในสิ่งที่เราขาดหายดีกว่าไหม ฉันก็มีคนของฉันนะแต่ว่า มาร่วมกันแบบจับมือไปด้วยกันและเติมเต็มในสิ่งที่ขาดหาย เช่นอะไรสิ่งที่ขาดหาย เช่นแบบเหงาเหลือเกิน ไม่มีกำลังใจเลย มันเหนื่อยเหลือเกินอะไรแบบเนี้ยนะมาช่วยกันเติมเต็ม เขาต้องการอะไร เขาต้องการรักเงียบๆค่ะ รักที่เขาอกเข้าใจ รักเงียบๆใส่กัน รักที่แบบว่า มันรักกันแบบไหนเหรอ เอางี้ คนเหงาสองคนมาเจอกันแล้วกัน ประมาณนั้น มันจะเป็นยังไงต่อความรักครั้งเนี้ย มันจะเป็นอย่างไรสามดาบ เจ็บไหม เจ็บเหมือนเอาอะไรมาทิ่มใจคุณอะสามดาบคุณเข้าไปอยู่ในรักซ้อนแน่ๆเลยบางคนเนี่ย สามดาบ10ถ้วยใช่ ใครบางคนมีครอบครัวแล้วเขาอบอุ่นมีความสุขหรือต่างคนต่างมีครอบครัว เรามาแอบเจอกันในครอบครัวที่เราเผลอหรือเปล่า <laughs> บ้าบอ <laughs> จริงนะมีใครบางคนเนี่ย ต้องการความสัมพันธ์นี้ไว้ค่ะ ต้องการให้เราจับมือกันไปยาวๆนะ อย่าทะเลาะกัน อย่าทะเลาะกัน ความสัมพันธ์ที่เราต้องเข้าอกเข้าใจจับมือกันไป เพราะเรามีสถานะหรือความรู้สึกเดียวต่อกันนะ <laughs> อารมณ์เนี้ย อารมณ์เนี้ย ขอไว้แนะนำหน่อย ไอ้เขาส่องคุณอยู่ไหมเขาส่องคุณอยู่ไหม เขาส่องคุณอยู่ไหมสี่ถ้วยเขาขี้หึงขี้หวงนะ มีใครบางคนชอบหึงหวง control ด้วย เขาส่องคุณอยู่ไหมส่องแซ่จะเหลือเหรอส่องทำไมจะไม่ส่อง ใช่เขาส่องคุณอยู่ตลอดเวลา เพราะกลัวคุณไปนอกใจไปมีคนอื่นพูดไม่จริง หรือแอบย่องๆทำอะไรลับหลังเขาอ่ะขอไพ่แนะนำให้กับความรักครั้งนี้หน่อยจ้ะ รักครั้งนี้ รักครั้งนี้จะถูกอะไรเนี่ย Justice ระวังเรื่องของคดีความขึ้นลงขึ้นศาลถูกฟ้องชู้ มีคนจะจับได้ในความสัมพันธ์ใช่ ระวังดีๆด้วยนะจ๊ะ The Devil นะจ๊ะโอเค คุณอะไปกับความสัมพันธ์ที่มันอึดอัดมันไม่ดี มันไม่ใช่ความรักมันเป็นความหลงรักเหลือเกินหลงเหลือเกินเลิกกันไม่ได้เหลือเกิน ระวังด้วยค่ะ ความรักที่เป็นความลับ ความรักที่ไม่ถูกต้องตามศีลธรรม ซึ่งตอนที่คุณทุกข์กายทุกข์ใจอยู่เนี่ย คุณก็น่าจะรู้นะว่าสิ่งที่คุณได้รับก็เหมือนสิ่งที่คุณทำกับคนอื่น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description บอกด้วย เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ